ตอนที่ 6 ติรัจฉานภูมิ เปตติวิสยภูมิ และอสุรกายภูมิ ติรัจฉานภูมิ ติรัจฉานภูมิ หรือโลกแห่งสัตว์เดรัจฉาน จะเห็นได้ง่ายกว่าโลกนรกและเปรตอสุรกาย สัตว์ทั้งหลายที่ไปอุบัติในภูมินี้ พอจะมีความชื่นชมยินดีอยู่บ้าง ไม่ต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างเดียว เหมือนกับสัตว์นรกและเปรตอสุรกาย เพราะเหตุการณ์ชั่วมีเบากว่า ถึงแม้ว่าเขาจะประสบความลำบากยากแค้นประการใดก็ดี เดรัจฉานก็ยังมีเหตุที่จะให้ชื่นชมยินดีอยู่3ประการคือ 1. การกิน 2. การนอน 3. การสืบพันธุ์ ดังนั้น ภูมินี้จึงมีชื่อเรียกว่า ติรัจฉานภูมิ โลกของสัตว์ที่มีความยินดีในเหตุ3ประการดังกล่าวข้างต้น อีกความหมายหนึ่ง คำว่าติรัจฉานภูมิ คือโลกของสัตว์ผู้ไปโดยขวาง ต้องคว่ำอกไป นอกจากสรีระร่างกายจะขวางแล้ว ในส่วนจิตใจของเขา ก็ยังขวางอีกด้วย คือขวางจากมรรคผลนิพพาน ถึงจะทำความดีเพียงไร ก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ในชาติที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างมากก็ได้แค่เพียงสวรรค์สมบัติเท่านั้น ประเภทของสัตว์เดรัจฉานมีอยู่4ประเภทคือ 1. อปัฏฐติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทที่ไม่มีเท้า ไม่มีขา เช่น งู ไส้เดือน เป็นต้น 2. ทวิปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทมีสองขา มีสองเท้า ได้แก่นก ไก่ เป็นต้น 3. จตุปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทมีสี่ขา มีสี่เท้า ได้แก่วัว ควาย เป็นต้น 4. พหุปัฏฐติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทที่มีขามากๆกว่า4ขาขึ้นไป เช่นตะเข็บ ตะขาบ เป็นต้น ทางให้ถึงติรัจฉานภูมิได้แก่ อกุศลกรรมบท10 ตามที่ได้กล่าวมาแล้วบางพวก เพราะเศษกรรมที่ตนเคยทำไว้ ไปเกิดในนรกและเปรตอสุรกาย เมื่อพ้นจากภูมิเหล่านั้นแล้ว เศษบาปยังไม่สิ้น ก็ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี้ คือพวกกรรมหนัก ส่วนบางพวกทำกรรมเบาบางกว่า เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานเลยทีเดียว ดังนั้น มนุษย์เราถ้าไม่มีศีลธรรม จะต่างอะไรจากสัตว์พวกนี้ มีเพียงการกิน นอน สืบพันธุ์เหมือนกันกับเดรัจฉานทั้งหลาย เปติวิสยภูมิ เปติวิสยภูมิ คือภูมิของเปรต หรือโลกของเปรตนี้ เป็นโลกที่ห่างไกลจากความสุข เหล่าสัตว์ที่ไปอุบัติในโลกของเปรตนี้ ย่อมประสบความทุกข์ทรมาน ถึงแม้จะมีความทุกข์น้อยกว่าสัตว์นรกก็จริง เพราะเป็นผู้ห่างไกลจากความสุขอยู่เป็นอันมาก เหตุนั้นจึงได้ชื่อว่า เปติวิสยภูมิ สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าสัตว์ที่เกิดในภูมิแห่งเปรต มีความหิวกระหายอย่างแสนสาหัส ทนทุกข์ทรมาน เพราะความอดอยากอาหารเป็นส่วนมาก บางพวกมิได้บริโภคอาหารเลย ตลอด 2-3 พุทธันดรก็มี ลักษณะของเปรตมีหลายประเภท เช่น เปรตมีขนเป็นเข็ม เปรตกินคูถ เปรตมีน้ำเหลืองไหลเป็นต้น เปรตบางพวก มีตัวชั่วช้า ศีรษะร่างกายผายผอม อดโซหนักหนา เนื้อเลือดของเขามิได้มีเลย ร่างกายมีแต่กระดูก และหนังหุ้มกระดูก ดวงตาลึกกลวง ผมยาวรุงรัง ปกปากปกหน้า เนื้อตัวเหม็นสาบ ร้องไห้ครวญครางอย่างน่าสมเพช ลักษณะของเปรตที่แตกต่างกัน เพราะกรรมที่ทำในอดีตนั้นแตกต่างกัน เช่น เปรตมีขนเป็นเข็ม เพราะในอดีตเคยกล่าวมุสาวาทคนอื่นเป็นต้น ในพระบาลี พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้น ขึ้นสู่หนทางนั้นแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งเปรตวิสัย เสวยทุกขเวทนาเป็นอันมาก ด้วยทิพยจักษุ ล่วงจักษุของมนุษย์สามัญ และทรงตรัสว่า ดูก่อน เธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยไปแล้ว จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยไปแล้ว ย่อมกลับไปเกิดในเปรตวิสัย ในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานมีประมาณมากกว่า อสุรกายภูมิ เมื่อกล่าวถึงเปรตวิสัยแล้ว ก็จำเป็นต้องกล่าวถึงสัตว์อีกประเภทหนึ่ง มีความเป็นอยู่และเสวยทุกขเวทนา คล้ายคลึงกับเปรตเป็นอันมาก สัตว์ประเภทนี้คืออสุรกาย สัตว์ที่อุบัติเป็นอสุรกาย ย่อมไม่มีความร่าเริงเลยเป็นอันขาด เพราะฉะนั้น ภูมิที่ใกล้ชิดกับเปรตนี้ได้ชื่อว่า อสุรกายภูมิ ความแตกต่างของเปรตและอสุรกาย จะสังเกตได้ คือเปรตทั้งหลาย มีความอยากเป็นลักษณะเครื่องทรมาน แต่อสุรกายทั้งหลาย มีความกระหายน้ำเป็นลักษณะเครื่องทรมาน ทางที่ให้เกิดเป็นเปรตและอสุรกาย เหตุปัจจัยหรือทางอันยังสัตว์ ให้ไปสู่เปรตอสุรกายได้แก่ อกุศลกรรมบท10 คือ 1. ฆ่าสัตว์ 2. ลักทรัพย์ 3. ประพฤติผิดในกาม 4. พูดเท็จ 5. พูดส่อเสียด 6. พูดคำหยาบ 7. พูดเพ้อเจ้อ 8. โลภอยากได้ของเขา 9. พยาบาทปองร้ายเขา 10. เป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม เช่น เห็นว่าทำดีไม่ได้ดีเป็นต้น